เปลี่ยนตัวเองง่ายๆ ภายใน สาม นาทีด้วย growth mindset เขาเก่งนะ เราไหวหรอ เรียนหมอมันยากนะ เราจะเรียนได้หรอ สิ่งแบบนี้มันต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆ เราเพิ่งมาฝึกเอาตอนนี้มันจะทันหรอ ทุกคนคงเคยได้ยินคำพูดแนวนี้กันอยู่บ้างใช่ไหมคะ เมื่อมีคนมาพูดใส่เราแบบนี้ เราก็จะรู้สึก fail รู้สึกท้อ จนกลับมานั่งคิดกับตัวเองว่า หรือเราจะไม่มีอะไรดีจริงๆ จนกลายเป็น mindset ที่ฝังอยู่ในหัวเราว่า เราไม่สามารถทำได้ เมื่อความเชื่อหรือทัศนคติของเราเริ่มตกตะกอนเป็น mindset ก็จะจัดอยู่ใน สอง รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ fixed mindset กับ growth mindset fixed mindset ก็คือความคิดที่ว่าเราดีพอแล้ว หรือไม่สามารถดีไปกว่านี้ได้อีกแล้ว ความคิดเหล่านี้ทำให้เราไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเอง และเป็นกระบวนการคิดที่ยึดติดว่าเราไม่สามารถพัฒนาตนเองได้ทำให้เรากลัวที่จะก้าวข้ามความจำกัดของตัวเอง ในส่วนของ growth mindset ก็คือการที่เรามองว่าอุปสรรคต่างๆ เป็นโอกาสให้เราได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม อย่างน้อยก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราสามารถทำได้ และเป็นกระบวนการที่พยายามเอาเราออกจากกรอบความคิดแบบเดิมๆ เพื่อค้นหาสิ่งที่ดีกว่าและสิ่งที่ดียิ่งขึ้น เท่าที่เราคิดว่าเราจะทำได้ คนเราอาจจะมี growth mindset กับบางเรื่อง แต่อาจจะมี fixed mindset กับบางเรื่องก็เป็นได้ ไม่ใช่ว่าคิดจะพัฒนาไปทุกเรื่อง หรือยึดติดไปทุกเรื่อง ลองสำรวจตัวคุณดูว่าคุณมี mindset แบบไหน คุณพร้อมที่จะเติบโตหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วลองตอบคำถามต่อไปนี้ดูว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หนึ่ง. ความฉลาดเป็นคุณสมบัติที่มีมาตั้งแต่เกิด ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สอง. คุณเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้ แต่คุณไม่สามารถพัฒนาตัวเองให้ฉลาดขึ้นได้ สาม. คุณจะฉลาดแค่ไหน คุณก็สามารถพัฒนาความฉลาดของคุณได้อีกเล็กน้อย สี่. คุณสามารถพัฒนาตัวคุณให้มีความฉลาดได้อย่างมหาศาล ถ้าคุณเห็นด้วยกับข้อ หนึ่ง และข้อ สอง แสดงว่าคุณมีความคิดอยู่ในรูปแบบ fixed mindset แต่ถ้าคุณเห็นด้วยกับข้อ สาม และข้อ สี่ แสดงว่าคุณอยู่ในความคิดแบบ growth mindset เมื่อคุณรู้แล้วว่า fixed mindset กับ growth mindset มีความแตกต่างกันอย่างไร คุณลองสังเกตตัวคุณดูว่าการกระทำของคุณในแต่ละวันมาจาก mindset รูปแบบใด สรุป สาม ขั้นตอนที่ทำให้คุณเติบโตด้วย growth mindset หนึ่ง. รู้และเข้าใจว่าพฤติกรรมของคุณจัดอยู่ในรูปแบบ fixed mindset หรือ growth mindset สอง. เลือกเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาตัวเองจากยึดติดเป็นเติบโต อย่ากลัวที่จะลองผิดลองถูก อย่างที่บอกถ้าคุณหยุดแสดงว่าคุณยอมแพ้ให้กับกรอบความคิดแบบเดิมๆ สาม. เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นในทุกๆวัน พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง ถ้าคุณคิดว่าไปต่อไม่ได้แล้ว ลองคิดว่ามันเป็นเกมดู เมื่อเลเวลของคุณสูงขึ้น ค่าประสบการณ์ที่คุณต้องใช้ก็ต้องมากขึ้น ตามไปด้วย การล้มเหลวไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องฝึกฝนและพัฒนา เพราะการฝึกฝนและพัฒนาเป็นกุญแจที่สำคัญกว่าพรสวรรค์ใดๆ ทุกๆ ครั้งที่คุณรู้สึกว่าน้ำในแก้วของคุณเริ่มเต็ม คุณไม่คิดหรอกคะว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนแก้วให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะได้รับน้ำได้เยอะกว่าเดิม